ข่าวปั่นทำลายสันติภาพ สถานทูตจีนยืนยันไม่หนุนอาวุธกัมพูชาโจมตีไทย สถานทูตจีนยืนยันไม่ได้ส่งอุปกรณ์ทางทหารใดๆ ให้กับกัมพูชาเพื่อใช้ในเหตุปะทะชายแดน อุปกรณ์ทางทหารจากจีนที่กัมพูชามีอยู่ในปัจจุบัน ล้วนมาจากโครงการความร่วมมือระหว่างจีนกัมพูชาที่มีอยู่แล้ว ด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ เผยการช่วยเหลือด้านป้องกันประเทศ เป็นเรื่องธรรมดาไม่ใช่เพื่อรุกรานประเทศไทย ขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ชี้ข่าวเก่าตั้งแต่ก่อนขัดแย้ง จากกรณีที่มีข่าวว่าประเทศกัมพูชาได้ใช้จรวดที่ผลิตจากจีน ในเหตุปะทะชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งจีนได้ส่งจรวดและกระสุนปืนใหญ่มายังกัมพูชา ไม่กี่สัปดาห์ก่อนที่จะมีการสู้รบนั้นนายสีหศักดิ์พวงเกตแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ กล่าวถึงกรณีดังกล่าวว่า หากจีนสนับสนุนอาวุธให้กัมพูชา ก็คงไม่ได้มีวัตถุประสงค์ที่จะให้นำอาวุธนั้นมาใช้รุกรานประเทศอื่น ซึ่งการให้ความช่วยเหลือในการป้องกันประเทศถือเป็นเรื่องธรรมดา แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะให้ความช่วยเหลือกัมพูชามารุกรานประเทศไทย ส่วนการซื้อขายอาวุธระหว่างกัน ถือเป็นเรื่องปกติ ซึ่งเราก็มีการซื้อขายเช่นกัน อย่างไรก็ตามจะขอความกระจ่างจากทางสถานทูตจีนอีกครั้ง ด้านพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม กล่าวว่าจากการตรวจสอบกับหน่วยข่าว เรื่องนี้เป็นข่าวเก่าและข่าวเปิด ซึ่งตนได้เคยชี้แจงกับสื่อมวลชนเมื่อต้นปี 2568 ซึ่งเดือนกุมภาพันธ์ว่า จีนได้มีการสนับสนุนอาวุธให้กับกัมพูชา ซึ่งเป็นเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ และช่วงนั้นไทยกัมพูชายังไม่มีความขัดแย้งเกิดขึ้น แต่ถ้ามีความขัดแย้งและความตึงเครียดในลักษณะนี้ก็มั่นใจว่าทางจีนคงจะพิจารณาด้วยความรอบคอบ ซึ่งทางด้านการข่าวยังไม่พบการส่งอาวุธเพิ่มให้กับกัมพูชาแต่อย่างใด ด้านโฆษกสถานทูตจีนประจำประเทศไทย ตอบคำถามผู้สื่อข่าวว่า นับตั้งแต่การเกิดเหตุปะทะชายแดนไทยกัมพูชา ในฐานะเพื่อนบ้านฉันมิตรของไทยและกัมพูชา จีนได้พยายามทำงานเพื่อคลี่คลายสถานการณ์ด้วยวิธีของตนเอง จีนไม่ได้ส่งอุปกรณ์ทางทหารใดๆให้กับกัมพูชา เพื่อใช้เหตุปะทะชายแดนไทยกัมพูชา อุปกรณ์ทางทหารจากจีนที่กัมพูชามีอยู่ในปัจจุบัน ล้วนมาจากโครงการความร่วมมือระหว่างจีนกัมพูชาที่มีอยู่แล้ว จีนไม่มีเหตุผลประโยชน์ส่วนตัวในความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชา และได้สนับสนุนอาเซียนที่ส่งเสริมการแก้ปัญหาทางการเมืองตามวิถีอาเซียน จีนยินดีที่จะสื่อสารอย่างใกล้ชิดกับไทยกัมพูชา มาเลเซีย และประเทศอื่นๆในภูมิภาค และแสดงบทบาทเชิงสร้างสรรค์ในการเสริมสร้างการหยุดยิงอย่างยั่งยืน และฟื้นฟูความสงบสุขของบริเวณชายแดน เราขอเรียกร้องให้บุคคลที่เกี่ยวข้องคำนึงถึงสันติภาพและเสถียรภาพในภูมิภาคและความผาสุกของประชาชนทำสิ่งที่เป็นบวกและสร้างสรรค์มากขึ้น เพื่อคลี่คลายสถานการณ์ระหว่างไทยและกัมพูชา แทนที่จะเผยแพร่ข่าวเท็จอย่างมีเจตนาเลวร้าย และปลุกปั่นให้เกิดความวุ่นวาย โฆษกสถานทูตจีนระบุสืบจากข่าวรายงาน
สนับสนุนโดยปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อตัวแทน หรือร้านจำหน่ายปุ๋ยใกล้บ้านท่าน หรือโทร 0954605580